ตัวเล็ก
ป้าบุญบ่ได้มองอยู่ยับมาอีกหน่อย
ดีใจแฮง
วันนี้เป็นวัน
จ้า
มีแต่คนสวย
มงคลของ ญาติพี่น้องลูกหลาน ของยายราศีที่ยังเหลืออยู่ ปกติจะมีอยู่พุ่นแล้วทั้ง
ๆ สายข้างในเลยได้
ลูกอันยายรอง ลูกยายราศีรวมกันแล้วก็จะได้ประมาณยี่สิบคน
น่าได้
แต่วันนี้นั่น เอาเฉพาะว่าที่อยู่อ้อมแอมนำมนี้ วันนี้เป็นวันเทศกาลแจกกระเป๋าของดี
ของดีของขวัญสวย
อันนี้อันนี้ยี่ห้ออย่างอันนี้โมตุ้มเอานี่
ยี่ห้ออะไรคะ
ๆทอริบัต
แล้วรีบบัตรคนวะ
เธอริบัต
เออจะพีเลย
เออเอาไม่รู้อะไรอันนี้ของยายจิ๋วหลุยวิ
ลุยวิตตอง
ลุยติงตอง
ตตอง หลุยติงดอง
อันนี้ก็หลุยติ้งตอง
อันนี้อันนี้ก็หลุยติงก็ป๊อดโถโถสองแสน
อันนี้อันนี้พระดา
ใบเนี่ย พราด้า
พระดาโอ้โห
สองแสนพราด้า
ดีงาม
อันนี้อันนี้อย่าง
ลุยติงตอง
อันนี้ก็หลุยเหมือนกัน แต่ละคนนี่ แม้เหมือนกับเหมาบริษัทมาเลยก็ทำไงได้เนาะคนมันรวยเนาะ
ดู
เราเราจะเอาเงินลอตเตอรี่งวดนี้น่ะ
เรื่อง
ใส่ในกระเป๋า
ใส่ให้กระเป๋ายายกติกก็บอกแล้ว ตั้งแต่สวดมนต์มางวดที่แล้วถูกห้าบาทแล้วงวดนี้ถูกฝันเต็มที่เลยสิบคูณสิบสิบคูณสิบอ้าวขอให้ทุกคนยายจิ๋วก็เบาหวานก็ไม่มีแล้ว
ห้าบาท เอ
ยายแจ๋วว่าเป็นโรคไตก็ไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้ว
ทุกคนมีอย่างเดียวที่กำลังเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือโรคแห่งความร่ำรวยและความสุขหนึ่ง
ความร่ำ
ถูกต้อง
สองสามเฮ้
เฮ้
เฮ้ ก็คือ
กบ
มุก
ลูกออส
มาแล้วพี่น้อง เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คือลูกฮวกกบหรือลูกออส อร่อยที่สุดในสามโรค ใครไม่ได้กินลูกฮวกกบหรือลูกออส เกิดมาจะเสียใจเขาบอก นี่ดูนะครับแจ๋ว ป๊อแอคชั่นให้เจ้าของและดีใจนะเธอจะหายจากทุกโรค เหลืออย่างเดียวที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวนี้นะคือเจ้าแม่ เจ้าแม่